แต่ตอนเช้า
ค่ะ
อืม
ตอนเที่ยงก็มีคนเดินอยู่แล้วนะครับ
อืม
อืม
มื้อเย็นก็จะมีคนที่อยู่ย่านสุขุมวิทนะ
อืม
อืม
เดินอยู่แถวนี้ที่สำคัญกว่านั้นคือพอรอบดึก
มื้อดึก
จะมีที่เที่ยวค่อนข้างเยอะแถวนี้นะฮะแล้วก็ปิดกันตีหนึ่งตีสอง
อ่า
ก็หิว
ก็คงหิวนะฮะแล้วก็
<chuckles>
อืม
ร้านแถวนี้เองมีหลายร้านอย่างแมคโดนัลล์ก็เปิด
ค่ะ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
อ
นะก็มีคนือยู่
อ๋อ
ม
ตอนกลางคืน
เพราะฉะนั้นเราก็ได้แล้วได้ลูกค้าตลอด ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะ
มีครับมีครับตีสี่ตีห้าก็ยังมีลูกค้าอยู่บางคนที่ผมไม่แน่ใจว่านอนดึกหรือว่านอนไม่หลับนะฮะก็แวะมาทานข้าวที่นี่ได้
อืมค่ะ
คุณพิชัยเนี่ยบอกผมว่า
ว่า
ขนมจีบที่นี่อร่อยมาก
ครับ
อ๋อ
สุดสุดยอดครับ
มันผิดกันยังไงคุณพิชัยขนมจีบที่เนี่ย
อ๋อค่ะ
เขาใช้กุ้งทั้งตัวเลยเขามาทำอร่อยมากครับผมไม่ไปทานมาทั่วนะฮะไม่ไม่มีที่ไหนอร่อยอร่อยเท่าที่นี่เลยนะ
โอ้โ
โอ้โหขอบคุณ
อืม
จริง
มากครับ
หการัน
น่า
ขอบคุณมาก
ตีขนาดนี้
จะไปร้านลงลง
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
เพราะว่าเรื่องนี้ต้องเชื่อรู้ไหมเพราะคุณพิชัย
ลงร้านนะ
ค่ะ
เนี่ยกินขนมจีบมาทุกที่
อืม
หรือขายก็ไม่รู้ขนมจีบ
ก่อนขายครับเดี๋ยวนี้ไม่ไม่ไม่ขายไม่ได้แล้ว
ขายไม่ได้แล้ว
ค่ะ
ต้องต้องซื้อกินอย่างเดียว
เออแต่ว่าพอกุ้งทั้งตัวเนี่ยคุณก๊อตลองสิเพราะโรงแรมห้าดาวบางโรงแรม
ค่ะ เอานะคะ ขออนุญาต
โทษโทษครับ
เนี่ยยังไม่กุ้งทั้งตัวนะ
สู้ไม่ได้ครับผม
สู้ไม่ได้เลยนะคะ
ได้กลิ่นกุ้งอ่ะบางแห่งเนี่ย
เดี๋ยวจะหาว่าไม่จริงนะคะนี่ค่ะ
ผม ขอบคุณครับ
กุ้งทั้งตัวจริงๆค่ะ อื้อหือ
อันนี้ทดลองเองไหมครับ
ทดลองเองครับ คืออาหารเนี่ยตอนนี้เองเนี่ยทุกตัวออกมาเนี่ยก่อนจะ approve ออกมาเนี่ย ผมจะชิมเองก่อนแล้วก็พอพอ
อืม
approve แล้วเนี่ยถึงจะออกมานะฮะ
อ๋อ
คือ ตอนนี้เองผิดหรือถูกไม่ทราบใช้ตัวเองเป็นหลักครับ
ใช้อะไรนะฮะ
คืออะไรที่อาหารในร้านเนี่ยจะเป็นอาหารที่ถูกปากโอ้มันต้องมี
อืม
standard standard หนึ่งแล้วก็มีหลายตัวที่พิสูจน์แล้วผมทานแล้วเอ้ยผมว่าใช้ได้แล้วก็เชิญเพื่อนๆมาทานกันส่วนมาก
อืม
อืม
ก็เชิญเพื่อนๆเป็นกลุ่ม มาลองชิมกันดูแล้วที่คิดว่า approve ผ่านก็เป็นเมนูออกมา
แล้วทำเองบ้างไหม ลงลงครัวเองไหม
ทำเองไม่มีฮะไม่มีไม่มีผมชิมอย่างเดียวก็ทำไม่ค่อยเป็น
ชิมอย่างเดียว <laughs> พอพอบริหารร้านเดียวเนี่ย
ครับ
คุณอรัญนั่งได้นั่งอยู่ที่ร้าน
ครับ
พอมันมีเจ็ดแปดสาขาเนี่ยลูกค้าเขาจะทำยังไงผมอยากได้ทักษะบริหารนิดนึงว่าทำยังไงให้คุณภาพมันเหมือนกัน
อืม
มันมันต้องเป็นระบบครับพูดถึงว่าถ้าในแง่ของคุณภาพอาหารเนี่ยสิ่งสำคัญคืออย่างเราเราใช้ครัวกลางเมื่อกี้
อืม
ค่ะ
ผมเรียนอธิบายให้ฟังว่า
อืม
เราใช้ไก่เนี่ยต้มมาจากโรงงานแม้กระทั่งพวกขนมจีบเนี่ยเราก็ทำมาจากโรงงานเ
อ๋อ อืม
อ๋อโอเค
พื่อให้ได้มาตรฐานเดียวกันเป็นไปไม่ได้ครับจะเปิดทุกสาขาและใช้พ่อครัวทุกสาขาทำรสชาติเหมือนกัน
อืม
อ๋
คงคงจะเป็นไปไม่ได้นะ
อ่าอืม
อ
เรา control center ที่เดียวครับ
อยู่ที่เดียว
อืมอืม
center ที่เดียว
อืม
ก็เป็นระบบดีแต่
ครับ
ค่ะ
service ล่ะฮะ service คุมไหม
เรื่องบริการคุมครับคุมคุม
ฮะ
เราเองก็คงมีมาตรฐานระบบ เอช อาร์ เราเนี่ยเราก็คงรับพนักงานมามีการ training นะครับ
ครับ
อืม
training ที่ส่วนกลางก่อนก่อนมาส่งมาสาขานะแล้วก็จะมี system ของเราในการ
อืม
train พนักงานว่าจะดูแลลูกค้าอย่างไรคืออันนี้เป็นสิ่งที่ทำมาตั้งแต่สมัยทำร้านซั่งไห่เสี่ยวหลงเปาแล้ว
ค่ะ
พอมีร้านข้าวมันไก่เนี่ยมันจะ complicate น้อยกว่า
อืม
ง่ายกว่านิดหนึ่งนะฮะก็ในแง่บริการก็คงไม่มีปัญหาอะไรนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นก็ตรงตรงตัว
ตรงๆครับง่ายๆหั่นไก่
หั่นไก่ เสิร์ฟ
จริงๆหั่นไก่นี่ยากนะ
เออ
จริงๆเนี่ยมันมีเรื่องถ้าพูดในแง่วิชาการเนี่ยยิวของไก่เนี่ย แต่ละคนหั่นไม่ได้ไม่เท่ากันถ้าคุณมีเศษเนื้อติดในตัวไก่เยอะไปต้มเนี่ย
นี่
ต้องขาดทุนนะฮะ
ร้านนี้วิชาการเนี่ยนะ
โอ้โห
ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นยิวของไก่ต้องได้
แล้วแล้วตรงนี้รับประกันยังไงว่ามันหั่นแล้วมันเท่ากัน
คือต้อง train ฮะคือเราต้อง train จนกว่าพนักงานจะหั่นได้ยิวคือคุณต้องเลาะมาไม่มีเนื้อติดในกระดูกเยอะเกินไปส่งไปต้มปั๊บเนี่ยื
อ ม
บางคนหั่นได้แปดจานไก่ตัวหนึ่งบางคนหั่นได้ ยี่สิบจานโทษนะยี่สิบจานบางคนหั่นได้สิบแปดจานแตกต่างเยอะนะครับ
เออ เออ
สิบเปอร์เซ็นต์นะฮะ
อืม
ใช่
ใช่ไหมฮะซึ่งเป็นต้นทุนใช่ใช่
กำไรหายไปแล้ว
อืม
<laughs> แล้วก็จะไม่อร่อยด้วย
ใช่
ค่ะ
แต่ถ้ามันพอดีนี่จะอร่อย
ครับใช่ ใช่ครับใช่
อืม
ทดลองอยู่นานไหมเนี่ย
ไอตัวข้าวมันไก่เนี่ยเอ่อผมใช้เวลาลองอยู่ประมาณสักใช้เวลาเต็มๆมาสักสิบวัน
นี่ลองเพราะไปชิมที่เซี่ยงไฮ้ใช่ไหม
เริ่มจากวันแรก คือ
แล้วไปซื้อเชฟเข้ามาเลยเหรอวะ
อ๋อไม่ฮะไม่ไม่ไม่อันนี้เป็นสูตรข้าวมันไก่จากเมืองไทยนะฮะผมบังเอิญไม่ได้พ่อครัวคนหนึ่งทำข้าวมันไก่เป็น
นั่นน่ะสิ
แล้วผมบอกผมเป็นชอบทานข้าวมันไก่มาก
อ่า
ผมบอกลองทำมาชิมดูสิชิมเสร็จแล้วผมบอกเออคุณทำข้าวมันไก่อร่อยนะ
อืม
อืม
แต่ทำไมไม่ใส่ความเป็นตัวตนของเราเข้าไปใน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 รสชาติอาหารล่ะ
อื
อืม
ม
ก็เลยแนะนำเรื่องของสาหร่าย แล้วก็แนะนำเรื่องของน้ำจิ้มจากเซี่ยงไฮ้เอามา
ค่ะ
apply ใช้กัน
อืม
อ๋อเพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยมันมี
เป็นสูตรของเราเองเลย
มันเป็นนวัตกรรมทางอาหารนะ
ครับ ครับ
ค่ะ
คือไม่ใช่ว่าเปิดร้านข้าวมันไก่ก็
ก็เปิดไปไม่ใช่
ข้าวมันแล้วก็ไก่แค่นั้นอ่ะ
อ่าใช่ใช่ใช่
อืม
อันนี้คิดคุณวิชัยมองอย่างเงี้ยทำธุรกิจเงี้ย ต่อไปอาหารของเราต้องเป็นอย่างนี้หมดเลยป่ะ
ใช่ครับ เป็นครีเอทีฟครับนี่คือ
เป็นอ๋
creative
อื
อ
economy ครับ
ม
ค่ะ
อ่าเศรษฐกิจสร้างสรรค์
ค่ะ
สร้างสรรค์
ต้องมองอย่าง
แล้วเอาถ้า
เป็นแนวเป็นแนว
นั้น
อย่างนั้นเนี่ย
ครับ
แนวอาหารแนวอาหาร
ในเมื่อตั้งอยู่แล้วเนี่ยนะ
ครับ
เสี่ยวหลงเป่าเนี่ย
ครับ
เหมือนกับที่อื่นป่ะ
เหมือนครับ ก็เหมือนสาขาของเราทั่วๆเหมือน
เหมือน เหมือนกับสาขา
เออ
เหมือนสาขาอื่นเหมือนกัน
ไม่แต่ว่าที่อื่นมีกินไหมที่อื่นที่อื่นหมายความที่ไม่ใช่ของคุณอรัญเนี่ยมันผลิตกันยังไง
เดี๋ยวนี้เริ่มมีนะฮะคือสมัยแรก ๆที่ผมเปิดเนี่ยไม่มีนะฮะหลังๆเองเนี่ยก็เริ่มมีคนทำทำ
อืม
คล้ายๆกัน
ทำบ้าง
อ่
เยอะแต่ถ้า
คล้ายๆกันอยู่ก็มีเปิดอยู่
า
ข้าวมันไก่ที่นี่เนี่ยมีกี่สาขาครับคุณอรัญ
อันนี้เพิ่งเปิดมาไม่เพิ่งไม่ถึง
เปิด
เพื่ออันนี้ไม่ถึง
เดือนเลยครับ
อันเนี้ยอัน
เดือน
ไม่ถึง
เนี้ยเนี่ยมา
แล้ว
เดือนเลยครับสาขา
ใหม่
มีแนวโน้มจะขยายต่อไหมคะ
แรก คือตามแผนเนี่ยผมก็คิดว่าปีนี้อาจจะเปิดสัก สี่ถึงห้า สาขานะครับ
สี่ถึงห้าสาขาอ้าวโอเค
แล้วก็จะเอาข้าวมันไก่เนี่ยขายเข้าไปในในร้านซั่งไห่เสี่ยวหลงเปาเราด้วยนะครับ
อ๋อด้วยเอาแล้ว
อ๋อเอาเนาะคุณผู้ชมอยากทานมากๆแล้ว
อยากทานละ
ค่ะแต่ว่าวันนี้เนี่ยในเมื่ออยากทานทางคุณอรัญก็มี
อืม
voucher
ครับ
ห้าร้อยบาทห้าใบ
อืม
มามอบด้วย
จะให้เปล่าๆเลยเหรอ
ก็ถามนิดนึงคำถามนิดนึงขออนุญาตตั้งคำถามนิดนึงใช่ไหมคะให้ให้คุณผู้ชมร่วมสนุกกับเรา
ให้คุณอรัญถามดีกว่า
ได้ครับได้ได้เอาคำถามที่คุยกันตอนแรกแล้วกันดีไหมฮะว่าคำว่าซั่งไห่เนี่ยจริง
ค่ะคำถาม อ่าได้ค่ะ
ๆ คืออะไรนะฮะแปล
ค่ะ
เออ
ว่าอะไรนะครับดีไหมฮะ
อืม ซั่งไห่คืออะไร
เราบอกไปแล้วตั้งแต่ตอนต้นนะ
ซั่งไห่คืออะไร ครับ
เอ
คะ
อ
ห้าร้อยบาทจำนวนห้ารางวัลนะคะตอบมาที่
<laughs> ครับ ครับ
saturday talk at hotmail dot com ค่ะหรือว่า เอส เอ็ม เอส ก็ได้นะคะ สี่สองสองหนึ่งเก้าแปดศูนย์ ค่ะรับ voucher จากร้านข้าวมันไก่ซั่งไห่ไปเลยค่ะ
ครับ
ครับวันนี้ต้องขอบคุณทั้งสองท่าน
นะคะโอ้โห
นะเราจะได้
ครับขอบคุณมาก
เป็นเกียรติเราจะได้เต็มที่อีกทีหนึ่ง
อิ่มอร่อย อ่า <laughs> ครับขอบคุณมากนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณมาก
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมาก
ครับ
สวัสดีค่
ครับขอบคุณมากครับ
ครับ
ะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะงั้นเราสี่คนลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะพบกันใหม่เสาร์หน้าค่ะสวัสดี
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ